เรียนท่านปรีชาบุญสวัสดีและยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติแล้ว ขอเรียนเชิญท่านพิราชลักษณ์รัตนภา
ร่วมใจไกล่เกลี่ยประจำปี พ.ศ. 2557 มีนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาระบบการไกล่ปริมาณคดีในศาลทั้งเป็นการรณรงค์จากท่านผู้พิพากษา ความร่วมมือร่วมใจเรียนเชิญท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค
เรียนท่านอธิบดีพบในศาลแรงงานภาค 9 ผู้เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานใน
การตัดริบบิ้นเรียนเชิญท่านแขกท่านผู้มีเกียรติ
โครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยปริมาณงานคดี จากสถิติของศาลแรงงานภาค 9 โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่เดือนมกราคม 2557 เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ประชาชน การพิจารณาคดี จึงถือว่าโครงการดังกล่าวเป็นดีผู้พิพากษาภาค 9 ท่านอัยการอาวุโส ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
ตัดเลยครับ
ศาลแรงงานภาค 9 ประสงค์ที่จะนำนโยบายเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง หลังฟ้อง และระหว่างคดีอยู่การพิจารณาของศาลสูง เพื่อเป็นทางเลือกในการรับข้อพิพาทระหว่างคู่ความโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีแรงงานเป็นข้อพิพาทระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง นายจ้างและลูกจ้าง สามารถที่จะ ไปทำงานร่วมกันได้ ฉะนั้นโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ปี 2557 เป็นโครงการหนึ่งที่สำนักงานข้อพิพาท สำนักงานศาลยุติธรรมถือเป็นโครงการหนึ่งของศาลทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุ่งเน้นให้ศาลแรงงาน เป็นศาลหนึ่งที่นำนโยบายนี้มาปฏิบัติ